มาเด้อครับกินข้าวพี่น้อง ข้าวเช้าเด้อครับข้าวเช้า
เดี๋ยวชิมนะ สงสารใจบ่าวเลย
มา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 
นะเขา
พี่บ๊อบ
นายพวกมากินข้าวเลย
พบกินข้าวมีพบ
ไอ้วัดเต็มๆเลย
โอ้กาแฟไม่ได้แช่ ไม่ได้กินในกาแฟ
เดี๋ยว
คือห่อนปักสองเช้า
วัดเต็มๆอีกแล้วเหรอ
ระวังนะเตะล้มแน่
หลังบัง
อะไร
ปักสองเช้า
ข้าวเหนียวเหรอ
บ่แม่นข้าวหนึ่ง
ปูตาล ปังอยู่ข้างบน
กินรู้กินรู้
เดี๋ยว
โอ้ดึงสองทีพลาดเอ้ยตาย
พลาดเลย เด็กด้วย ผม
รู้แหละ
ผม
จะกินอย่าให้กินนี่นะ ปึ๊ดเลยนะ
คนนี้เหรอ
เดี๋ยวกินนี้อร่อยเลยกินบ้าน
มาแม่
มันก็สุดเมนูแล้วล่ะ
มามามา
เอาเด้อ เอาไว้หันก่อน
งั้นดึงกันลงน้ำไปเลย
พี่เองขึ้นต้นไม้
แต่วันนั้นฟองพอดเลยนะ วันนั้นมาเยอะมากเลยวันนั้น
เดี๋ยวถ้าเปิดช่องหน้านะ
ผมเปิด
ไลฟ์ทั้งวันอ่ะ เห็นไหมเมื่อกี้บอกไอเขาไลฟ์
ขยันอย่างนี้ต้องไปต้องเปิดแล้ว มาพี่น้อง อยากเห็นบ่ครับว่าเฮ็ดหยังกิน จักแซ่บบ่แซ่บสีผ้าไปเบิ่งครับ เอา เอากิน ช่วยจุเจียวอยู่พุ่นครับ กินง่ายๆอยู่น้ำปลาน้ำดง
กินไม่ค่อยได้นะปลาไม่ได้ตัว
อย่าไปฝ่าว่าผมนะ มันต้องได้ตัว
จะผัดกบก็ไม่มีแล้วฟาร์มกบเจ๊งแล้ว
เฮ้ย
ก็ไม่ได้นะ ฟาร์มกบเจ๊งแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย พี่ปล่อยปลาไว้เต็มเลย ยังไม่ได้เอามาทำเลย
ใต้นั้นน่ะ ปลาใต้นั้นน่ะ
มาโซ่
เออข้าวนี่อร่อยนะข้าวเหนียวนะ มีไม่ได้หุงสักทีอยู่บ้านนะ
อะไรข้าวเหนียว
ตัวฟัง
เรามัวแต่สายไอ้นี่ดิ
มันก็ถึงอยู่
เอาเลยเลย
พี่
นั่นนี่ไว้ทำไม
เหนียวเลยเนาะ เอานะพี่จัดเล่นนะแบ่งมันกินในหม้อไปเลยทีเดียว
เปล่ามัน
ประเทศลาวมันกินในครกเลย
ไม่ใช่ช้อนว่าไม่ใช่ว่าอันนี้
กินในโคกแล้ว
งงมากเลยหมา
บะมันคือซอยจุ๊บไปห้อง
ต้องมากินไอ้นี่นะ ไอ้ เล่นยี่สกนะ
เอาละ
ไม่ส่งแล้ว
ไม่ไอ้เหยื่อไอ้โดมัน
ถ้าขายนะเล่นสุกอะ รวดเร็วทันใจ
มีลงก็ล่ะ
มันต้องเอามาหลายๆอัน
ขาใหญ่อย่าพกมา
มันต้องเอาเยอะๆเนาะ
ประมาณนี้เราต้องเอา มาให้มันครบ นี่ บางที ปลาไอ้ที่ฝั่งนู้นเนี่ย มีตัวกิน
ดูนี่นะ
ไม่ใช่ไอ้เนี่ยเบ็ด3-4 คันเนี่ยเหยื่อก็มีเนี่ยของก็มีเนี่ย
ยี่หก
มาเด้อมากินข้าวคอยไปเฝ้าแทน
เนี่ยไปนั่งอยู่ฝั่งนู้นอ่ะเดี๋ยวนี่เป็น ไอ้นี่อยู่ฝั่งนู้นละ
ไปกินข้าว ด้าน ไปเฝ้าแทน
ร้อยอิ่มไหม
ไป
อร่อยอยู่
วัดแม่
หิวข้าวเลยครับ
ไปกินข้าวก่อน
กินไหมเนี่ย
เอ็งต้องหากินไว้มั่งนะข้าวเหนียวอ่ะ
กินได้เยอะข้าวเหนียว
ทำไม กินไม่เป็นข้าวเหนียวอ่ะ
อิ่มเยอะไง
บอกสอยจูกันเยอะแล้ว เอาไปให้พวก
เจอ
มึงเจอเนี่ยเมื่อไหร่จะเจอ
แม่งน่าติดมาก
คนตัดตัดจังไดมันได้15 นาที
ฟองฟอดเลยนะตอนเช้านะ
ตัดจังไดมันได้15 นาที
เอาลง5 นาทีไม่ได้เหรอ
ยาวไม่ได้
เอาไปทักตัวนึงขายหน้าได้เนี่ย
ได้แค่เกิน5 นาที
กินอยู่ในกระติบ
ประมาณนี้ยาวอ่ะทำมันเป็นหลังเลยแม่งได้ทั้งวันทั้งคืนเลย 4-5 ชั่วโมงบ่ายๆไป
เฮ้ย มากินแล้วหนีกันหมดเลยเว้ย
2 ชั่วโมงอะ ที่รู้ว่าคนดูแบบ2 ชั่วโมงเต็มอะ20,000 30,000 ชั่วโมงอะได้เท่าไหร่เอา
สองรอบแล้วถึงแล้ว
คนกินกันเนี่ยกระถาปลาไปตรงนี้
พูดนะอู้ ใต้ต้นไม้
ฝนจะตกก็เปล่าวะ เดี๋ยวมากิน
วิ่งมันยุ่งเลยนะ ลงมาเรือสองตัวได้บอล กองอยู่แถวขวดอย่างเดียวอะ รอบขวดเลยอะ
ขึ้นจมูกจัง
<laughs> ขึ้นจมูกอีกจังว่า ก็ยังเงียบอยู่คือเก่าเด้อครับพี่น้องตอนนี้ ชะโด มานะครับแต่บ่กินเบ็ดเลย จักเป็นหยัง บ่แม่นทีมงานแขวนพระมาหลายบ่ฮู้ เมตตามหานิยมไปเบิด ปลาบ่เข้าฮอดหมาย เดี๋ยวได้ตัวจังใดจังมาให้เบิ่งใหม่นะครับเด้อ